9 ໂມງເນາະ ຈົບເຈຍ 9 ໂມງເນາະ.
ສະຫວັດດີ ສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ. ມາພໍ້ກັນກັບຊ່ອງບ່າວກີອີກເຊັ່ນເຄີຍເນາະ. ມື້ນີ້ມາຢູ່ທີ່ນາບ່າວລອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີເດີ. ມື້ນີ້ເປັນມື້ທີ່ບ່າວລອນຈະແລ້ວນາເນາະ. ກະບ່າວກີບໍ່ມີເວລາໄດ້ມາຊ່ອຍເນາະ ແຕ່ວ່າມື້ແລ້ວນາມື້ນີ້ກໍເລີຍວ່າຫາເວລາມາຊ່ອຍເນາະ ເປັນມື້ສຸດທ້າຍແດ່. ມາຊ່ອຍ ມັນຊິແລ້ວແລ້ວກໍເລີຍມາຊະ ມາຕອນຊິແລ້ວຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ມີເวลາໄດ້ມາເນາະ. ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ສຸດທ້າຍ. ຍັງຊິມີບ່າວສຸກບ່າວນ້ອຍມາອີກເນາະມື້ນີ້ເນາະ ມາລວມຄອບຄົວອິນດີ້ອີກແລ້ວມື້ນີ້. ຕອນນີ້ເປັນເວລາຕອນເຊົ້າໆເນາະພີ່ນ້ອງ ມາຮອດແຕ່ເຊົ້າເຕີບມື້ນີ້. ອອກໄປຫາ ໄປດຳນາກ່ອນ. ແລ້ວມື້ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບັນຍາກາດດີໆ ພີ່ນ້ອງ ກັບບັນຍາກາດທົ່ງນາ. ໄປຕິ ຍ່າງ. ບ່າວກີມາກັບໝູ່ເນາະ ມາກັບໝູ່ບ່າວກີ. ໄປຕິ ຍ່າງ.
ຍ່າງເລີຍ.
ສະບາຍດີບ່າວບຸນ.
ສະບາຍດີ. ຈັກຊິສະບາຍດອກ ບໍ່ສະບາຍ ຕ້ອງບໍ່ມີເງິນກິນ.
ດຳນາ ດຳນາພີ່ນ້ອງ ມັນ ໂອ້ ດູດນ້ຳຂຶ້ນມາແຕ່ຫ້ວຍພຸ້ນໄດ໋ນີ້. ດົກນ້ຳດຳນ້ຳບໍ່ນີ້? <laughs> ພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າວ່າຮ້ອນ. ຂ້ອຍເຫັນແລ້ວແລ້ວຂ້ອຍ ກິນແລ້ວກໍມາ ເອົາເປັດມາສອງໂຕ.
มาสิมาดำนาพี่น้อง
ยังนี่ว่าสุดมาแล้วนะ
โอ้ยหมอนี่ ตู ดูถูกเข้า ไหวดีบ่ดอน
สวัสดีพ่อพี่น้อง
เหมือตื้อๆบ่เห็นหนหน้า
เห็นแล้วโอ้ลืมลงคลิปไปลงคลิปก่อน
สองโตนะเป็
ฮะ
ดสองโต
ตัวเท่าไหร่ล่ะ
ตัวละแสน
ตัวละแสน
สองโต200,000มันตัวน้อยกับตัวใหญ่ตัวหนึ่งอะสิประมาณแสนปลาย อีกตัวหนึ่งสิบ่ฮอดแสน
พวกนั้นคือนานมากสิ10 โมงละ
ยังจักไห้
โอ้ยก็บ่ได้นะ
อ้าว
เป็นกะอยู่
หมอสุกหมอน้อยบ่ทันมา
ยัง
กูว่ากูมาสวยเดี๋ยวนี้
<laughs> 9:08 นาทีแล้วนี่ไปมา
<laughs> บ่ได้เอาเบิดติซุมนั้นบ่ได้เอาบ่
บ่ซ้ำให้แล้ว
อ๋อ เตรียมตัวไปดิลงน้ำหน้า
อยู่ยังเจ้าอยู่ยังเจ้า
ลงน้ำหน้าก่อนพี่น้อง
ลงดำมาสิถ่ายให้ ของโตต้องเปิดกล้องก่อนว่าจังไรถ่าย อ้าว ก็กดโดดอะ กดกระถ่ายโดดอะ ของโตคือระบบใหม่วะ
ดำหน้าดำหน้าพี่น้อง
ดำเป็นอยู่วะ
โอ้หลายปีแล้วบ่ได้ดำนานี่เนาะ6-7 ปีแล้วบ่ได้ดำนาแต่ก็เป็นอยู่ บ่ได้ลืมดอกเนาะดำให้ดำนากันนะ พอได้อยู่ กลับไปเฮ็ดนาคืนก็พอได้อยู่
ได้เนาะ
บ่ดำบ่ติ
ฮะ
บ่ดำ
ข้อยไปไทยเด้
โอ
ไทยว่าซั่นน่ะ
้
ไทยไว้ ถ้าพลมาจะนำน้ำเขา
ยังบ่ทันมาอยู่เนาะ
สิ10 โมงเดี๋ยวพลมาทันมา สงสัยสิมากินเป็ดอย่างเดียว โอ้รับงานเนาะจ้ะเนาะ
ดำนามื้อนี้โอ้ บรรยากาศก็ดีหนาวๆนี่จักหน่อย หนาวได้มาแต่เช้าหนาวเย็น
หน้าก็ให้บักใหญ่พี่น้องเอ้ย ก็
ให้ได้เอาแม่นบ่มื้อนี้
ฮะ
ให้ได้เอาแม่นบ่
ก็บ่แล้วก็เอาส่ำได้ส่ำได้ก็ถือว่ามันสิแล้วแหละเด้
โอ้ยคิดว่าลำแต่ยามเช้ายามเพลแล้วก็กินอย่างเดียว
ເອີ ກໍແລ້ວແຕ່.
ເໝືອນກັນລາມຮອດຍາມແລງມັນຊິບໍ່ໄດ້ກິນເດ້ເນາະ.
ມາແຕ່ 5 ໂມງໄຄຢູ່ດອກ ໄດ້ 10 ໂມງ. ບໍ່ຍາກນະ ກໍພຽງແຕ່ພວກເຈົ້າມາ. ດຽວບ່າວດອນຊິໄປໄຖນາກ່ອນ.
ຈັກລົດຜູ້ໃດແກ່ພື້ນ. ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມາຄົບແລ້ວ. ພໍດີ ໂອ້ ພໍດີ 10 ໂມງຈັ່ງມາຮອດເນາະ.
10 ໂມງແລ້ວບໍ່?
ຫ້ວຍ 10 ໂມງແລ້ວ.
ມາແລ້ວ ອ້າຍວ່າມາແຕ່ເຊົ້າ ສະບາຍດີ ມາແຕ່ເຊົ້າເດີ.
ມາກິນຕົ້ມເປັດແລ້ວກໍເມືອ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ຄຳສິງ ບ່າວສຸກ.
ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ. ມາດຳນາຊ່ອຍອ້າຍດອນເນາະມື້ນີ້.
ເຮົາໄດ້ເອົາມາສອງໂຕ.
ໂຕເທົ່າໃດ?
ໂຕລະແສນ. ໝໍຢ້ານບໍ່ພໍ ໝໍວ່າ ຄັນຊິເອົາໂຕດຽວ. ໂອ້ ດຳນາຕໍ່ກັນພີ່ນ້ອງ. ນາໄຮ່ມັນໃຫຍ່ນີ້. ຊິແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ. <laughs> ໂອ້ ເມື່ອຍເນາະ ດຳນານີ້. ແຕ່ລະຄົນ ໂອ້ຍ ຈອບໆນະ ໃກ້ໄດ້ອີກໜ້ອຍໜຶ່ງກໍແລ້ວແລ້ວນີ້.
ໃຫ້ໜີດົງໃຫ້ໄໝຫັ້ນນະ.
ຍັງຫຼາຍໄຮ່ຢູ່. ດຳນາໄວເຕີບໄດ໋ ເຫັນວ່າຢູ່. ນ້ຳແຖວນີ້ມັນເລິກ ມັນໄດ້ດິບກາໄປເບິດ. ມ່ວນອີ່ຫຼີ ຂະໜາດ ແນວບໍ່ເອົາຫາແນວມາຫຍິງນຳເນາະ. ໂອເຄ ພໍໄດ້.
ເອົາໄປຖ່າຍບໍ່?
ທ່ຽງນະພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ ໄຮ່ໃຫຍ່ແຕ່ນັ້ນແລ້ວແລ້ວເນາະ. ຕອນນີ້ກໍທ່ຽງເພນພໍດີ ກໍຊິຂຶ້ນແລ້ວບັດນີ້ ຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວບັດນີ້.
ได้บ่นี้ น้อยอาย
ไม่อาย ดูเคยพอต่อมา
ปีไอ้ดำหน้าครั้งแรก
ฮะ ถามจากผู้ใดมาอยู่ครับ
โป่งนะหันน้อย
เดี๋ยวผู้คู่หูจะเอาคู่หูเอามา
โอ้ยมันแห้งขยัน
ฮะ
มันแห้งขยัน
แต่ช่วงตัวแทนมาเอาเลย
ต้องตัวแทนมา
เอาเป็นเฮาตาย
นำหน้าบทสุดเดี๋ยวหนึ่งผักอยู่
น้อย
สามเถื่อ
เอ้ามันบ่เคยเนาะพี่น้องแบบเฮา ลนๆบ่ได้ดำหน้านะมันก็เจ็บดังปวดแอว
แต่ผู้มาน้ำมันเคยดำมาผู้มาน้ำ
เคยเลยมันเฮ็ดหน้ากูปี
มา
ใส่ใหญ่อย่าบ้างบ้างมือมาจะไปปี กูบ่ได้อยู่ว่าอันนี้
ไอ้กะ
โอ้ดีแต่บ่ฮ้อนแดดบ่ได้
แหงบ่นี่
ว่าแน่นว่า
หลานพ่อตัวเองบ่จ้า
นี่แต่พอเฒ่าแล้วตัวปลายเฒ่านะ
เนาะแม่เนี่ยแล้วเขาจะ
เอาเบิดบานแล้วเนาะ
พ่อเฒ่าไม่เฒ่าเอิ้นกูเอิ้นนั่นไปเด้อไอ้
เออเออนั่นน่ะนั่นน่ะ เอาร้อยเดียว จับเป็ดพี่น้องจับเป็ดเพราะว่าบ่กี้เอามาสองตัวเนาะเอามาให้เลี้ยง แต่บ่รอนกับบ่เลี้ยง เพิ่นจะ เพราะว่า ผู้คนก็มาหลายแน่เนาะมื้อนี้ จับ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  โอ้เป็ดหลาย สองตัว โอ้โปมเสียด้วยบ่ ดูดขึ้นมาแต่น้ำหวยพวกพี่น้อง เมืองในตีโตบางใหญ่นี่มันเป็นสิตัวน้อยๆนะ
เดือดมันพ่อบ่
ได้สิบ่อิ่ม
เอาเดือดบักซุปเปิด ปุ๊บนั่งเดือดเป็ด
ตัดก็เอาคุ้มนะ
ปลาตัวใหญ่นะบ่เคยปลาตัว ขุ่นบ่ได้เนาะ น้ำหน้าแซงเข้ามาขุ่นเบิด มาเฮือนครัวเฮือนครัว เฮ็ดหยังกิน สบายดี
สบายดีพ่อพี่น้องไปตำส้มกินกับบักม่วง
ตำส้มเหรอโอ้พอดีเด้
กินส้มก่อน
โอ้ หน่วยใหญ่ดี ขึ้นมาได้พี่น้องเพียนนะเนาะเกียมหากินข้าวกินน้ำเนี่ยบัดนี้
เออใส่กระบอกนี่แค่นี้
ก่อนเออบักม่วงลงก่อน
กินส้มมะม่วงพี่น้องวะเนี่ย โอ้เจียวเลย กินก่อน
ปลาแดกบ่มี
กินก่อนเขา
ปลาแดกบ่ได้เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวปลาแดกค่ะ
เป็นจังได ละ เพิกๆหมากน้อยๆนะคือคักดิ
มาอันนั้นเนาะ
มาเด้ออ้ายมาแม่
บุญ กินส้ม
คุณขับแม่มาแล้วสิ
เพราะตอนนี้
มาป่าไปหาแม่มาเลย
เห็ดมันกรอบๆอีตี้
รถแน่เกิบค่ะ
โอ้
เกิบแม่ดุ กินแม่เอาเขามาด้วย
นี่เป็ดตัวนี้ปลาแต่พวกเขาเอาดิ เป็ดตัวนี้
ซุ่มนุ่มซุ่มนุ่ม
เหิงไพ่เอาหมวกมาจับไว้
ทำไมนี่แม่มาแต่ตลาด
เบิ่งบ่ได้แก้วฮะ เดี๋ยวสักทีกว่าสิหมอันนี้เบิด
บายดีน้ำคิง
ความเนาะ บายดีบ้างน่ะ
บายดีเนี่ย
มาดีมั่มเนี่ย เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะอารมณ์หน้า
ก็แบบกรอบ
เบิ่งมาชิมก่อนพี่น้องเอ้ย
เอาเบาติจ้ะ
เอาไปเอาต้ม
มาอาศัยข่อยอีกแล้วเบิดนี่ มาเด้อพี่น้องมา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  ตัวนี้ต้มเป็ดเนาะไอ้กี้เพิ่นเอาเป็ดมาแต่ใส่แต่บ่ฮู้ตัวนี้
แก้วหน้า
อีหยังเดือดแปลงเนาะ
เดือดแปลงส้มเล็ก
เดือดแปลง
โมเมนต์ส้มเล็กเดือดแปลง
X6 เนาะ X5 เนาะ
เอาถ้วยใหญ่ยันให้มัน
ว่าซุกใส่
นี่ก็คนมาล้ำหน้า
X1 ฮอด X5 X6 X7 X8 นี่ก็ย้อนว่า
หันอยู่หัน
แต่ละลำดับเด้อ
เอาไปกันเอาไปเอา
ขอ X2 เด้อ
ไผสั่งก่อนเนาะ นี่นายที่สองน้ำหลังก่อน
เอา
จะได้
แบบ
สีมือเซฟแล้วฮะ
ไปเอาน้ำมือละหน่อยทางนั้น
ตาม
โอ้สุดยอด
มีแต่ฮอด X8 พี่น้องน่าจะบ่ฮอด10ดอก
แสบแสบพี่น้อง
เอ้ยพักเอาไปทางไหนที่มันจะเอาไปแล้ว
เอาใส่ผ้าที่เผา
ใช่ ใช่ป่ะที่เขาบ่
เออผ้าที่เผา
แซ่บบ่ไอ้กี้
คักคัก
คักเนาะ
บรรยากาศ
มีปีกหัวมันอีกเนาะ
กับเชฟ
แน่ได้สิถึง
บรรยากาศ
มาพี่น้องนี่นะมามามา
อันนี้เลยสิตัก
ที่มือดีพี่น้องเลย
มันบ่มีถ้วย
เป็นยังได้ลูกดูห้างคือบอลใช่ไหม
สิตักตุ่มให้ไปชุดกับเนาะ
ตัวนี้เพิ่นขาย
คนกินบะพักค่อยกินบะหยา
เอาเด้อกินเด้อกินเด้อคอย
เป็นยังล่ะ
โอ้ย ตายสิงไข่เขาก็ได้
ນ້ຳໃສ່ຫຼາຍໆ ໃຫ້ກີເພິ່ນສົດ.
ມາໃສ່ຂອງອີຫຼ້ານ້ອຍ ອີຄິງນີ້ລະ.
ຈັ່ງໃດຜູ້ນັ້ນນະ ຂາຕັ້ງດ່າງມາແຕ່ໃສນີ້.
ຕັບຈັ່ງໃດກໍບໍ່ໄດ້
ລົງປ່າ
ລົງປ່າ ແຊບຢູ່ບໍ່?
ນ້ຳບ່ວງໃຫ້ໄປເນາະ.
ໂອ້ຍ ແຮງເອົາເກືອບເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລອງຊີມເບິ່ງກ່ອນ.
ມາຊີມເບິ່ງ.
ຄືເປັນຈັ່ງຊັ້ນ
ຈັ່ງໃດ ມີລົດຊາດແບບນົວໆ ຄາວໆ ບໍ່ ຫຼືເປັນຈັ່ງໃດ? ບໍ່ຄາວດອກເນາະ.
ຄາວດຽວເບິດ.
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 ພໍເນາະ.
ມັນແຊບຕີໄດ້ເດີ ອ້າຍນ້ອງ.
ແຊບ ແຊບ ແຊບ.
ຂວບຜັກ
ໃສ່ແປ້ງນົວບໍ່ໄດ້ອີກແລ້ວນີ້ ແຮງແຊບ.
ກິນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ກະກິນເຂົ້າເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເລີຍເນາະ ກິນເຂົ້າແລ້ວແຊບແລ້ວ ແລ້ວກໍໄດ້ເວລາທີ່ເຮົາຊິໄດ້ລົງ
ລົງ
ດຳນາເນາະພີ່ນ້ອງ. ມີແຕ່ໜຸ່ມໆ ມື້ນີ້ ຫ້າຫົກ ຫົກ ຫົກບັກເຖິກ
ຖືຈອກກັບນ້ຳເປັບຊີ.
ໂອ້
ອີຫຍັງເຫຼືອງໆ. ເອີ ຢ່າເຮັດໜ້ອຍ.
ໄປ ລົງດຳນາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທ່ານກໍເພິ່ນດົກກະເນາະ ຄົນຫຼາຍມື້ນີ້ ມີແຕ່ບັກເຖິກ ຫົກເຖິກພຸ້ນເດ້ <laughs> ຊິລົງດຳນາ. <laughs> ໄປພີ່ນ້ອງ.
ຊິມັນຊິແຂງແທ້ ກິນເບຍຕອນແລງ ຄືຊິຈ່າຍຢູ່ແທ້ບໍ່?
ລົງດຳນາເດີພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ ໂອ້ຍ ຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງນີ້ແຫຼະ ບໍ່ຫຼາຍປານໃດ.
ຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງ. ມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຳນາກັນ ເອົາ ດຳນາ.
ປິດຄລິບນີ້ຍັງວະ.
ກະສຳລັບຄລິບນີ້ມັນກໍຍາວເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ແຫຼະເນາະ. ຝາກພີ່ນ້ອງກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຄົນທຳຄລິບແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍ້ກັນມື້ໜ້າ ມື້ນີ້ກໍດຳນາແລ້ວເນາະ.
ເອົາ
ບ່າວກີວ່າຊິນອນຄາໄຮ່ນາມື້ນີ້ ເຮີ້ຍ. ພໍ້ກັນມື້ໜ້າ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ ມານັ່ງກິນເປັບຊີນີ້ແຫຼະ.